สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวพฤษภทั้งหลาย ดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ที่หมายถึงสินทรัพย์ หลักทรัพย์ หมายถึงความมั่นคงของคุณนั้น จะโคจรโดดเด่นนะคะ โคจรเป็นทั้งมหาจักร เป็นทั้งเกษตราธิบดีก็ย่อมจะหนุนส่งให้ชาวพฤษภนี่ล่ะค่ะ กำลังจะได้ฉายแววแห่งความเป็นเศรษฐี จะมั่งมี จะมั่งคั่ง หรือจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของบ้านที่ดินสินทรัพย์ หลักทรัพย์นะคะ และดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ที่โคจรทับลัคนาเป็นกมุตเกณฑ์นั้น ย่อมจะเป็นสิ่งที่นำพาโชคลาภความสำเร็จนำพาโอกาสดีๆมาสู่ตัวคุณอยู่เสมอ ถือว่าชาวพฤษภยังมีเกณฑ์นะคะ ที่จะประสบความโชคดีเกี่ยวกับลาภลอย การที่จะได้โชคใหญ่เข้ามาแบบฟลุกๆกันด้วยนะคะ และสิงหาคมนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ขยับขยายก้าวหน้า จะได้สร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับตัวเองส่วนการโคจรเคลื่อนย้ายราศีของดวงดาวทั้งหลายนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อชะตาชีวิตของชาวพฤษภในเดือนสิงหาคม คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณอาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีพฤษภรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหลายคะก่อนอื่นนะคะแม่หมอจะขอเริ่มต้นที่ดาวเสาร์ก่อนนะคะเพราะว่าในช่วงเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนจากนี้ไปนะคะดาวเสาร์นั้นกำลังจะโคจรพักองศานะคะเรียกว่ากำลังจะโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนการงานของคุณเนาะจึงอาจจะส่งผลให้ชาวพฤษภค่ะในช่วงนี้หลายๆคนนะคะคุณจะมีความวิตกกังวลใจนะคะจะมีความวุ่นวายใจนะคะจะมีความไม่มั่นใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานธุรกิจหรือว่าสิ่งที่คุณนั้นกำลังรับผิดชอบสร้างทำอยู่นะคะบางคนอาจจะต้องไปพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรในที่ทำงานอาจจะมีเรื่องของการปรับโครงสร้างมีเรื่องของการโยกย้ายเข้ามาหรือบางทีเป็นไปได้ค่ะว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ในตอนนี้มันอาจจะมีความล่าช้านะคะและมักจะมีความรู้สึกฝืนใจอึดอัดใจเข้ามาอยู่เป็นระยะและแม่หมอก็จะต้องบอกให้คุณนั้นใจเย็นๆเป็นเบื้องต้นก่อนเนาะยังไงพยายามผ่อนคลายค่ะเพราะว่าสถานการณ์แห่งความล่าช้านี้ความอึดอัดใจเช่นนี้นะคะเรียกว่าผู้คนทั้งสิบสองราศีนั้นก็จะต้องประสบพบเจอกันเกือบทุกคนนะคะเอ่อต่อมานะคะสำหรับการเคลื่อนย้ายราศีของดวงดาวนะคะในเดือนสิงหาคมก็ในวันที่สองถึงยี่สิบหกสิงหาคมนั้นค่ะชาวพฤษภดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะเข้าไปโคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุนะคะก็แปลว่าเกือบตลอดทั้งเดือนนี้เนาะเจ้าชะตาคุณจะมีความผูกพันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านครอบครัวมากเป็นพิเศษค่ะบางคนก็จะได้อยู่แต่บ้านนะคะจะไม่ค่อยอยากออกไปไหนหรือบางท่านนะคะจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้ตกแต่งบ้านเรือนนะคะให้สวยงามน่าอยู่หรือจะได้รีโนเวทบ้านใหม่ก็ได้นะคะหรือในท่านใดค่ะที่คุณอาจจะจากบ้านห่างบ้านมานานก็ยังมีเกณฑ์นะคะจะได้เดินทางกลับบ้านจะได้ไปเยี่ยมครอบครัวนะคะจะได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะและสำหรับดาวอาทิตย์นะคะในช่วงที่แม่หมอลงคลิปนี้เนาะก็จะยังโคจรอยู่ในราศีกรกฎไปจนถึงประมาณช่วงกลางเดือนสิงหาคมถือว่าดาวอาทิตย์นะคะจะส่งผลให้เจ้าชะตานะคะมีเกณฑ์นะคะจะได้เดินทางนะคะไปนู่นมานี่กับครอบครัวบ่อยมากขึ้นนะคะเช่นอาจจะได้เดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกันในช่วงวันหยุดยาวหรือบางครั้งบางคราวนะคะคุณก็อาจจะได้เดินทางไปทำบุญกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะและก็พอในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายราศีค่ะจะย้ายเข้าไปโคจรอยู่ในราศีสิงห์และเมื่อดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณนะคะชาวพฤษภย้ายเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีนะคะเป็นครั้งแรกในรอบปีนะคะก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวพฤษภนั้นจะมีความโดดเด่นเฮงปังนะคะในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์นะคะเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอสังหาเรียกว่าใครที่อยากจะซื้อหรืออยากจะขายนะคะในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นข้าวของชิ้นใหญ่ๆคุณก็มีเกณฑ์จะได้รับจับต้องจะสมหวังนะคะจะได้ซื้อหรือขายอย่างที่ตั้งใจตั้งแต่ในช่วงนี้นะคะไปจนถึงประมาณช่วงเดือนกันยายนเลยนะคะและก็ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ ดาวอังคารก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมิถุนสำหรับในข้อดีนะคะพอดาวอังคารกลับมามีกำลังก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวพฤษภเนาะในช่วงปลายปลายเดือนคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งนะคะจะมีความมุ่งมั่นในการหาทรัพย์หาเงินกันมากขึ้นหลายคนนะคะโชคดีไปกว่านั้นจะเป็นจังหวะที่แฟนจะเปย์นะคะจะให้เงินทองให้ของมีค่ากับคุณก็ได้และก็ปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะดาวศุกร์นะคะดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะที่หมายถึงสิ่งใหม่ๆนะคะนั่นก็แปลว่าตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิ้นเดือนเป็นต้นไปนะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายนนะคะชาวพฤษภคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะได้งานใหม่อาจจะได้ไปลงทุนอะไรใหม่ๆหรือบางคนค่ะคุณก็มีโอกาสจะได้มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ก็ได้นะคะ ในด้านการงานก็แน่นอนนะคะว่าพอดาวเสาร์เขาโคจรถอยหลังนะคะอยู่ในภพกรรมะอยู่ในเรือนการงานของคุณนั้นดาวเสาร์จะส่งผลนะคะในเรื่องของความล่าช้าความติดขัดนะคะหลายคนนะคะคุณจะมีความอึดอัดใจในงานในสถานการณ์รอบตัวหรือบางคนนะคะคุณก็จะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในชีวิตนะคะจะรู้สึกกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็ได้แต่มันก็จะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะก็เดี๋ยวประมาณสักพฤศจิกายนนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มขยับเดินหน้ามันจะดีมากกว่าในตอนนี้นะคะและสำหรับคำแนะนำของแม่หมอเนาะในช่วงที่ดาวเสาร์ถอยหลังแบบนี้ก็คือยังไงก็ตามค่ะชาวพฤษภขอให้คุณนั้นค่อยๆคิดค่อยๆทำและก็อย่าได้กดดันตัวเองจนเกินไปการงานของคุณแม้ว่ามันจะช้านะคะมันจะอืดแต่มันก็จะมีความสำเร็จเพราะคุณนั้นยังมีดาวพระราหูนะคะเป็นตัวช่วยอยู่ในภพลาภะแปลว่าต่อให้ต้องเจอกับเรื่องยากแค่ไหนเจอกับสถานการณ์ที่กดดันเช่นไรสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านไปได้ค่ะใครที่ทำงานประจำนะคะต้องยอมรับว่าช่วงนี้ปัญหาเก่าๆเรื่องเดิมๆจะวนลูปกลับมาให้คุณแก้ไขแต่สำหรับคนที่ค้าขายนะคะก็เป็นไปได้ว่าลูกค้าขาประจำลูกค้าเก่าๆจะกลับมาช่วยอุดหนุนคุณนะคะส่วนในท่านที่ทำธุรกิจนะคะคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นลงทุนนะคะอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์นะคะความสำเร็จที่รออาจจะมาช้าหน่อยค่ะแต่สุดท้ายจะมาถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภถึงแม้ว่าดวงการงานของชาวพฤษภจะดูไม่ค่อยดีนะคะจะดูเหมือนกับมันไม่ก้าวหน้าอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ก็จริงค่ะแต่ว่าดวงการเงินของคุณนั้นจะยังอยู่ในจุดที่ลื่นไหลนะคะจะมีให้คุณได้ใช้จ่ายอยู่เสมอนั่นก็เป็นเพราะว่าดาวพุธดาวการเงินจะยังโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะนั่นก็แปลว่าจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดมือหรือบางคนนะคะคุณก็จะได้เงินเก่าๆผลประโยชน์เก่าๆหรือจะเป็นเงินตกเบิกนะคะเข้ามาให้คุณได้รับจับต้องในช่วงนี้ก็ได้และพอในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะพอดาวอาทิตย์นะคะเขาได้ย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีในราศีสิงห์นั้นก็ยิ่งจะช่วยหนุนส่งให้เจ้าชะตานะคะจะมีความมั่นคงมั่งคั่งที่มากขึ้นเรียกว่าคุณมีเกณฑ์ที่ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์หรือกำลังจะได้เงินก้อนใหญ่จากการขายทรัพย์สินขายอสังหาก็ได้บางคนนะคะคุณก็อาจจะได้ข้าวของชิ้นใหญ่ๆเข้ามาในบ้านหรือใครนะคะที่คุณจะซื้อจะขายบ้านรถที่ดินช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับความสำเร็จเข้ามานะคะและก็โดยภาพรวมแล้วดวงการเงินของคุณยังอยู่ในจุดที่ดีค่ะโชคลาภก็โดดเด่นมากกว่าใครนะคะเพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีเกื้อหนุนอยู่หลายคนนะคะถือว่าอาจจะมีคนในครอบครัวมีพี่มีน้องคุณพ่อคุณแม่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ support คุณนะคะในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายหรือในบางท่านนะคะที่โชคดีไปกว่านั้นเป็นไปได้นะคะว่าผู้ใหญ่จะยกมรดกยกที่ดินให้กับคุณก็ได้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะดาวอังคารดาวคู่ครองก็โคจรทับลัคนาเกิดค่ะชาวพฤษภแปลว่าใครที่ยังโสดนะคะมีโอกาสที่คุณจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยเข้ามาทักมากขึ้นนะคะและส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นล่ะค่ะแต่สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะคะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้แฟนจะติดกุญแจนะคะจะไม่ยอมห่างนะคะจะต้องอยู่ในสายตาของกันและกันตลอดเวลาและบางทีก็อาจจะเข้ามาบงการให้คุณต้องทำนั่นทำนี่ตามใจเขาด้วยนะคะมันก็เลยทำให้หลายๆคู่เนาะคุณจะมีความอึดอัดใจไม่ได้ดั่งใจเข้ามาอยู่บ้างค่ะแต่ว่าโดยภาพใหญ่แล้วนะคะแม่หมอมองว่าดวงความรักของคุณไม่ได้แย่อะไรอาจจะทะเลาะกันบ้างแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเลิกรากันใดๆก็ตามนะคะดาวอังคารในราศีพฤษภนั้นเขาจะโคจรอ่อนกำลังนะคะมีมาตรฐานที่เป็นประแปลว่ามันจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจคุณแทรกอยู่ในความสัมพันธ์หรือถ้าหากมีใครเข้ามาจีบคุณในช่วงนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะว่าอีกฝ่ายนั้นเขาอาจจะมีฐานะหรือว่ามีการศึกษาที่ด้อยกว่าคุณก็ได้ประมาณนี้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะยังไงชาวพฤษภนั้นจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางกันให้ดีนะคะหลายคนก็อาจจะหกล้มในบ้านก็ได้ส่วนสุขภาพร่างกายของคุณนั้นนะคะช่วงนี้จะแข็งแรงได้แค่ไหนก็จะต้องขึ้นกับสุขภาพหัวใจของคุณด้วยและชาวพฤษภเองนะคะมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะมีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของภาระการงานและก็เศรษฐกิจหนักมากเลยนะคะหลายคนเนี่ยเรียกว่าอินกับทุกๆคอนเทนต์นะคะติดตามทุกข่าวสารนะคะตรงนี้อะไรผ่านได้คุณก็ควรผ่านไปก่อนนะคะเพราะยิ่งเราไปติดตามเราก็ยิ่งจะเครียดกว่าเดิมและแม่หมอก็แนะนำนะคะว่าไปหาอะไรที่คุณทำแล้วมันสบายใจดีกว่าไปหาของอร่อยกินนะคะไปเม้าท์มอยกับเพื่อนฝูงหรือจะไปดูซีรีส์เล่นกับน้องหมาน้องแมวนะคะก็ให้ทำไปก่อนค่ะถือว่าพักกายพักใจอย่าได้กดดันตัวเองนะคะกันยายนนะคะเดือนหน้าเนาะดาวพุธเขาจะกลับมาเดินหน้าได้แล้วค่ะชาวพฤษภนั่นก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆและความก้าวหน้าทั้งหลายก็จะเริ่มมีเข้ามาสู่ตัวคุณมากกว่าในช่วงนี้นะคะ สำหรับวันที่โชคไม่ค่อยดีนะคะทำอะไรก็ติดขัดไม่ลื่นไหลจะได้แก่วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบห้า สิบหก ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่สี่ถ้วยสี่คทาและคิงเหรียญนะคะก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหลายคะพอเราเปิดตัวมาด้วยไพ่สี่ถ้วยแบบนี้ก็แปลว่าสถานการณ์อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นดั่งใจเรียกว่ากำลังจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจไม่ถูกใจเข้ามาและบางทีนั้นนะคะก็แปลว่าจะเป็นตัวคุณนั่นละค่ะที่โฟกัสแต่กับปัญหานะคะมัวแต่ใส่ใจกับเรื่องที่มันทำให้ทุกข์ใจนะคะจนคุณนั้นลืมมองเห็นโอกาสและก็สิ่งดีๆที่เข้ามาก็ได้เอาเป็นว่านะคะอย่างไรก็ตามคุณควรที่จะปล่อยวางนะคะอะไรที่แก้ไม่ได้นะคะก็ทิ้งมันไว้ตรงนั้นก่อนค่ะอดทนรอเวลานะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายได้เองเพราะถ้าเรามัวแต่อารมณ์เสียนะคะมันก็จะยิ่งทำให้เราทำอะไรไม่ดีสักอย่างเลยนะคะและสำหรับไพ่สี่คทานะคะไพ่ใบต่อมานั้นก็หมายถึงความสำเร็จนะคะหมายถึงการที่เจ้าชะตาจะประสบกับชัยชนะหรือจะมีความสุขความสมหวังเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าทรัพย์สินอสังหาก็ได้แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะมีโชคดีเนาะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องที่อยู่อาศัยหลายคนนะคะถือว่าคุณกำลังจะได้พบบรรยากาศแห่งความสุขใจ ภายในครอบครัวนะคะ และสำหรับไพ่ใบสุดท้ายของคุณในเดือนนี้ก็เป็นไพ่คิงเหรียญค่ะคิงเหรียญก็จะสื่อถึงความมั่นคงความมั่งคั่งทางการเงิน ดังนั้นค่ะชาวพฤษภสิงหาคมนี้นะคะ แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวดอกผลในสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ หรือกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยมานานก็ได้ สถานการณ์โดยภาพใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ก็ยังอยู่ในจุดที่ดีนะคะ และราชาถือเหรียญนั้นก็ยังแปลว่าชาวพฤษภคะคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่จะได้เงินก้อนโต หรือกำลังจะได้สินทรัพย์ได้สิ่งของที่มีค่า มีราคาแพงมาครอบครองในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ยังไงน้องแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะสละเวลานะคะ เขียนคอมเมนต์เนาะทักทายแนะนำติชม ให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราโดยตลอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ